อยากฝากอะไรหรือว่าอยากมีอะไรบอกอะไรเป็นพิเศษเกี่ยวกับไพรด์บ้าง
ก็อยากจะบอกว่าความเท่าเทียมในที่เนี้ยมันไม่ใช่เรื่องของเพศอย่างเดียว เพราะว่ามันคือความเท่าเทียมในการใช้ชีวิตต่างๆ เราไม่ตัดสินใครบนโลกใบนี้ว่าเป็นแบบนี้แบบนี้เราจะต้องเป็นคนไม่ดีหรือว่าเป็นคนดี เพราะว่าการใช้ชีวิตให้มีความสุขคือการเคารพสิทธิของผู้อื่น แล้ววันนี้เรามารวมตัวกัน แล้วมันบ่งบอกถึงความสามัคคีหนึ่งอย่างที่เห็นได้ชัดว่ามนุษย์มันมีความเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้น แล้วก็เข้าใจกันมากขึ้น และนี่มันคือจุดยืนที่ทำให้เรารู้สึกว่า ว่ามนุษย์มันมีความเท่าเทียมในการใช้ชีวิตอยู่บนโลกอ่ะ มันจะทำให้เรามีความสุข แล้วก็อยู่กันแบบสงบสุขสันติสุขมากขึ้น
ชาล็อตละจ๊ะมีอะไร
ก็อยากจะฝากถึงนายกคนต่อไปแล้วกันค่ะ ขอให้การสมรสเท่าเทียมนะคะสำเร็จสักทีเพราะเราก็ต่อสู้กันมา
เออ
ไม่ใช่แค่ปีที่แล้วคือก่อนหน้านี้ก็มีแต่ว่าด้วยความที่พลังมันยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆทำให้เรารู้ว่าเออเราไม่ได้สู้อยู่แบบฝ่ายเดียวนะคะก็ขอให้สำเร็จสักทีหนึ่งค่ะ
มาทีนี้ถึงเรื่องส่วนตัวเพิ่งกลับมา
อ่าล่าสุด
อ่า
เลยเป็นยังไงบ้างคะ
เพิ่งบินกลับมาเลยเป็นยังไงบ้างไปทัวร์คอนเสิร์ต
ยังไม่ได้นอนเลยค่ะ jet lag อยู่เลยค่ะก็ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะในชีวิต เพราะว่าเราก็ได้ไปเที่ยวต่างประเทศแล้วก็ได้ไปทำงานด้วยไปมีคอนเสิร์ตไปเจอกับแฟนๆอินเตอร์ที่เราไม่คิดว่าเอ้ยเขาจะแบบมาให้การต้อนรับแล้วก็รอเจอเราแบบเยอะมากๆ ก็เป็นเขาเรียกประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งในความทรงจำที่ดีมากๆ
ไปไปกี่วันนะคะทั้งหมด
สิบแปดวันค่ะ
แฟนๆเซอร์ไพรส์อะไรบ้างตอนที่นู่น
เยอะเลย
เยอะเลยก็ถ้าเป็นเซอร์ไพรส์ที่แบบว่า
เยอะเลย
big surprise จริงๆ ก็คือน่าจะเป็นตั๋วที่เราได้ไปลาสเวกัสกับดิสนีย์ค่ะ
<laughs> คือช็อกกันไหมครับแฟนคลับเซอร์ไพรส์อันนี้มานะ
ก็คือจริงๆอ่ะมันอยู่ใน plan อยู่แล้วที่เราจะได้ไป
อึ้งมากกว่า
แต่ว่าพอเราทราบถึงวันที่มีขบวน Pride Month เนี่ย เราก็เลยเหมือนต้องจะต้องสละตารางบางอย่างออกไปในเรื่องก็คือพอเราเสร็จภารกิจเรื่องคอนเสิร์ตปุ๊บคอนเสิร์ตเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องมีเวลาได้พักผ่อน แต่ว่าเหมือนเราต้องเอาเวลาพักผ่อนก็คือเหมือนแบบสละตารางออกไปอะไรอย่างเงี้ยเราซึ่งแต่ว่าเราแบบยินดีมากๆ เพราะว่าเราสองคนว่าเอ้ยคือเที่ยวเมื่อไหร่อะเที่ยวได้อยู่แล้ว แต่ว่าอันเนี้ยคือมันมีแบบมันไม่ได้มีทุกวันอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยตัดสินใจจะมาทีนี้แฟนคลับเขาก็เลยเหมือนแบบว่าคุยกันหลังบ้านว่าจะทำยังไง manage เวลาให้น้องสามารถที่จะมีเวลาได้ไปเที่ยวถึงแม้จะเป็นช่วงเวลารวบรัดสั้น ๆ แต่ว่าอย่างน้อยก็ยังได้ไปอะไรเงี้ยก็ทำให้เราแบบ
อบอุ่นขนาดไหนไหม
อะไรนะ
อบอุ่นขนาดไหน
มาก
การดี
เห็นเห็น inter fan อ่ะเช่าฮอแบบขึ้นป้ายเราเลยเป็นยังไงบ้างที่ฮอลลีวูด
เออมีต้อนรับด้วยไปต้อนรับเลย
อันนั้นก็เซอร์ไพรส์วันแรกที่ไปถึงเหมือนกันค่ะ ก็ตกใจเหมือนกันเพราะปกติจะเห็นแต่แบบว่าศิลปินดังระดับโลกเลยที่เขาจะมีแต่นี่คือพอเราเห็นเป็นชื่อเราสองคนก็แบบเออตื้นตันที่แบบว่าเขาก็ทำเซอร์ไพรส์ให้เราสำเร็จเลยเขาก็เฝ้ารอที่จะเจอแล้วก็จะแบบเหมือนกับว่าให้เซอร์ไพรส์เราเหมือนกันเพราะปกติเราจะอยู่เมืองไทยอย่างเดียว
และเห็นว่าแฟนก็ติ๊กตักด้วยนะในแต่ละคอนเสิร์ตในแต่ที่แบบอีเวนท์ที่เราจัดไปอย่างเงี้ยพวงมาลัยแบบช่อดอกไม้
พวงมาลัยอะไรประมาณนี้เออแหวน
อ๋อ
แน่นเลย
ใช่
ยังไงคะ
ก็น่าจะเป็นเพราะว่าเหมือนเขาก็ให้การต้อนรับที่อบอุ่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาก็เรียนรู้วัฒนธรรมอันนี้เป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกหนึ่งอย่างที่เราสัมผัสได้ก็คือเขาเริ่มที่เรียนรู้แบบทำพวงมาลัยเงินให้เราอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็เรียนรู้จากแฟนคลับคนไทยที่แบบทำพวงมาลัยให้ ซึ่งมันก็น่ารักมากๆทำแหวนทำอะไรอย่างเงี้ย
แหวนให้อะไร
อื พูดถึงความประทับใจไปแล้วพอตอนเราไปถึงแน่นอนแหละมันก็มี drama ที่ฝั่งนี้เหมือนกันที่มีคนหลายคนแบบว่ามีแฟนบางกลุ่มเนาะบอกว่าเหมือนเราไปร้องเพลงตามร้านอาหารมากกว่าที่จะไปทัวร์คอนเสิร์ตอันนี้ส่วนตัวเรารู้สึกไงบ้าง
ร้านอาหารแล้วยังไงอ่ะมันก็ไปเลยใช่ไหมล่ะเราเรารู้สึกว่า
เออ ไปอเมริกา
มันไม่ว่ามันจะเป็นร้านอาหารหรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าคือถ้าติดตามพวกเราจริงๆก็จะรู้ว่ามันมีทั้งมินิคอนเสิร์ตแล้วก็เป็นคอนเสิร์ตจริงๆมันมีทั้งแบบหลากหลายสถานที่ที่เราไปแล้วไม่ได้ไปสถานที่เดียวแล้วฟ้าเคารพทุกๆที่ที่เราไปร้องถึงแม้จะเป็นร้านเล็กหรือว่าร้านใหญ่แต่ว่าการต้อนรับที่อบอุ่นอ่ะมันมันมันเงินมันก็ซื้อไม่ได้
เปิดแฟนมีต
อืม
ขนาดพนักงานเขาก็ยังบอกว่าแบบเฮ้ยส่วนมากศิลปินที่มาร้องที่เนี่ยส่วนมากเป็นแฟนคลับคนไทยที่มาดูนะแต่ของเราคือส่วนมากคือ inter fan ที่เขาตั้งใจมาหาเราจริงๆไม่ว่าจะเป็นร้านเล็กร้านใหญ่สำหรับเราเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ว่าใครจะมายืนแบบมายืนร้องณจุดตรงนั้นได้อะไรเงี้ยก็แค่นี้ก็ภูมิใจมากๆแล้ว
มันนอยไหมคะคุณฟ้า
มันนอยไหมเออ
ตอนแรกมันรู้สึก
มันนอยไหม
ไม่นอยแต่แค่ห่วงความรู้สึกของเจ้าของร้านหรือคนที่เป็นคนที่ดีลงานเราไปว่าเฮ้ยถ้าเขามาเห็นคนไทยคิดแบบนี้แทนที่จะรู้สึกว่ายินดีในการเจริญเติบโตของศิลปินคนไทยด้วยกันเองอะไรอย่างเงี้ยเราแค่ห่วงความรู้สึกของของคนดีลงานมากกว่าว่าเฮ้ยบางคนก็ใช้คำพูดที่เรารู้สึกว่าแบบมันเป็นการแบบดูถูก
อืม
ร้านเขาอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยอาจจะรู้สึกแบบตรงนั้นนิดนึงแต่สำหรับ
แล้วส่วนตัวชาลอตล่ะครับ
ไม่มี
อา
เรารู้สึกยังไงเสีย
เราเสีย self
self หรือว่าอะไรอย่างงี้
ไม่ค่ะหนูรู้สึกว่าการที่หนูได้ไปยืนอยู่จุดตรงนั้นไปที่ตรงนั้นแล้วได้รู้สึกว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของตัวเองแล้วก็ของแฟนๆชาวไทยด้วยค่ะเพราะฉะนั้นแบบไม่อยากมาให้ไม่อยากให้มาดูถูกอะไรกันเลยเรามาเนี่ยเราออกมาเรียกร้องสิทธิความเท่าเทียมเราก็อยากจะให้แบบเออให้เขาเรียกว่าเคารพการตัดสินใจแล้วก็ให้เกียรติกันและกันหน่อย
อืม
ก็ไม่ไม่ได้นอยไม่ได้อะไรค่ะ
พอจะบอกได้ไหมว่าช่อดอกไม้ที่แฟนๆเขารวมมาให้ในแต่ละรอบตอนนี้เราอยู่ประมาณเท่าไรเอาบอกเขาหน่อยสิเขาจะได้รู้ว่าไปร้องเพลงมาขนาดนี้ได้เท่าไร
ไม่ได้นับเลยอะ
ค่าของหนูที่มีคร่าวๆถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณสองแสนบาท
โอ
โอ้
้
เยอะนะ
สองแสนสองแสน
อ่าแล้วชาล็อตล่ะคะคิด
หนูไม่ได้นับเลย
<laughs> ไม่นับนี่คือหมายถึงว่ายังไงนับไม่ไหวหรือยังไง
ไม่ คือไม่ได้นับจำนวนเลยแต่แค่ทริปเนี้ยหนูไปหนูไม่ได้เอาตังค์ไปเลยหนูก็ใช้แบบทิปที่เขาให้มาไปซื้อข้าวซื้ออาหารซื้อขนมกินเนี่ยก็ไม่ไม่รู้เลยค่ะว่าเท่าไหร่แต่ก็เยอะเยอะมาก
อา อ่าแล้วมีอีกเรื่องหนึ่งที่แฟนๆอยากรู้มากเรานอนเตียงเดียวกันจริงไหมเพราะว่าพี่ณวัฒน์ได้มีการไลฟ์สดแล้วบอกว่าเรานอนเตียงเดียวกัน
อ๋อมีทั้งเตียงเดียวกันแล้วก็เตียงแยกเตียงแยกเพราะว่าที่ที่เราไปคือเราย้าย
สี่ห้าที่
โรงแรมโอ้โหนับครั้งไม่ถ้วนเลยอ่ะอ่ามีทั้งแยกแล้วก็นอนด้วยกันค่ะ
เออ
แต่ว่าไม่มีอะไรเกินเลยนะ
เออ เออ
แต่บอสบอสบอกว่าไม่แน่นะ
แต่แต่แต่บอสบอกว่าไม่แน่นะเออ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีเขาก็พูดไปไม่มี
เพราะว่าหัวถึงหมอนหลับเลย
ใช่เราต้องบอกตรงว่าทริปนี้มันเป็นการเดินทางที่ เราต้องดูแลกันเองอ่ะทั้งของทั้งทุกอย่างหลายๆอย่างพอเสร็จงานปุ๊บมันก็เหนื่อยเหนื่อยจริงๆหัวถึงหมอนก็หลับแล้วค่ะ
เราได้มีบอกฝันดีกันก่อนนอนไหม
ก็มีก็มีบ้างมีพูด
เออ
เออ
คุยกันบ้างอะไรเงี้ยแต่ละวันว่าแบบเฮ้ยวันนี้เราเจออะไรกันบ้างแลกแชร์ประสบการณ์กัน
อืม
ดีกว่า
จริงๆทั้งเราทั้งคู่ให้กำลังใจกันไหมแบบว่าเราไปทำงานด้วยกัน แล้วแบบเวลามีเหนื่อย มีเหนื่อยมีท้อมีอะไรอย่างเงี้ย
มันมีแบบท้อๆเหนื่อยๆการให้กำลังใจกันไหม
ก็มีนั่งคุยกันก่อนนอนทุกคืนค่ะว่าแบบว่าเออแบบช่วงนี้เป็นอะไรเครียดอะไรระบายให้ฟังเขาก็จะเหมือนเป็นการสอนเราเป็นการเตือนแนะนำเราเหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็เป็นเหมือนคอยแนะนำเรามากกว่าในในการที่แบบจะต้องเจออะไรภายหน้าหรืออะไรเหมือนเป็นการคุยเรื่องของชีวิตทั่วไปนี่แหละค่ะไม่ได้ไม่ได้มีอะไรก็ให้กำลังใจกันตลอด
เห็นว่ากลับมารอบนี้เดี๋ยวจะต้องมีการเตรียมไป fan meet ต่อด้วย
ฟิลิปปินส์ค่ะยี่สิบสามเดือนหน้า
อืม อันนี้เราได้มีการแบบวางแผนได้เริ่มเตรียมเพลงเตรียมอะไรไปฝากแฟนๆที่นู่นหรือยังคะ
เราเพิ่งกลับมาเอง
ก็จริงๆได้มีคร่าวๆคุยกับทางทางผู้ใหญ่อะไรเงี้ยค่ะอาจจะเป็นเรื่องของเพลงมากกว่า ถ้าสมมติว่าเป็นการ meeting ที่จะต้องมีการร้องเพลงอะไรเงี้ยเพราะว่ายอมรับว่าทริปอเมริกาเราเราพลาดจริงๆในเรื่องของเพลง เพราะว่าจะมีบางเพลงที่เราแบบนำเพลงเก่าๆมาร้อง ซึ่งแบบเราก็เข้าใจว่าแฟนเพลงอาจจะอยากเห็นแนวเพลงใหม่ๆอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะติดในเรื่องของลิขสิทธิ์แล้วก็อะไรหลายๆอย่างที่เราอาจจะไม่ได้เตรียมตัวกันแบบพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เลยจะนำตรงเนี้ยมาแก้ไขใหม่ที่เราจะแบบไปประเทศอื่นๆ เพื่อที่จะนำเพลงใหม่ๆ โชว์ใหม่ๆ ขึ้นมาให้มันแบบมีหลากหลาย
รอบนี้ไปกี่วันคะอิงฟ้า
อันนี้ยังไม่ทราบเลยค่ะ ยังไม่ทราบเลยว่าไปฟิลิปปินส์รอบนี้กี่วัน
ให้ฝากฝากให้แฟนๆติดตามหน่อย
ผลงานหรืออะไรหรือทัวร์คอนเสิร์ต
ผลงานเราทั้งคู่ <laughs> jet lag อยู่ jet lag อยู่
ยังไม่ได้นอนเลย
ก็ ฝากติดตามผลงานของพวกเราสองคนแล้วก็เอ่อมิสแกรนด์ทั้งทุกปีไม่รู้เรื่องเนี่ยเลยมันยังไม่ได้นอนนะ <laughs> ก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะกับ Miss Grand Thailand นะคะแล้วก็เอ่อเราสองคนจะมี fan meet แล้วก็จะมีคอนเสิร์ตต่างๆ อีกมากมายแน่นอนก็จะรวมถึงวันที่ สิบเจ็ด นี้นะคะ จะมีคอนเสิร์ตรวมทั้งปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็มาเจอกันได้ที่ เอ็ม จี ไอ Hall ค่ะ
ค่ะก็อยากให้ฝากติดตามพวกเรานะคะ เอ็ม จี ไอ แล้วก็ เอ็ม จี ที ไม่ว่าจะมีผลงานอะไรออกมา คืออยากให้รู้ว่าพวกเราตั้งใจกันจริงๆในทุกผลในทุกผลงานคืออยากให้ทุกคนมีรอยยิ้ม แล้วก็มีความสุขมีเสียงหัวเราะจากพวกเรานะคะ และที่สำคัญก็คือยังยืนยันว่าวันนี้ที่เรามาจุดยืนของพวกเราสำคัญจริงๆว่าเราอยากจะเป็นอีกหนึ่งเสียงที่เราภูมิใจที่เราได้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ได้อยู่ในขบวน Pride Month ด้วยค่ะ
โอเค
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 ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
insert ก่อนเนาะ
เดี๋ยว insert หน่อยนะคะ insert ก่อนนะ
เอาของฝากฝาก
แม่
วันนี้มา
โอ้
เอาร่าง
ลุก
ถือมาอย่างไงยัง
ลงไป
นี่มาลุกอะไร
ไม่รู้
ตามช่าง
ไม่แล้วหลับด้วยตื่นมาคือแบบอ้าวหน้ามาหายไปแล้ว
ไปกล้องไหนอะ
กล้องนี้ก่อนได้ไหมอ่ะหนึ่ง
เอาฝั่งนู้นก่อนแล้วเดี๋ยวฝั่งนี้
สาม ตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้ต่อนะจ๊ะ
ตรงนี้ด้วยนะ
พี่โตน
อ่ะต้องพี่เสื้อเขียวนะอิงฟ้าตลอด
ไม่ให้ค่ะเสื้อเขียวฝั่งนี้ค่ะนะนะ
กล้องนี้ใหม่นะจ๊ะกล้องนี้ใหม่
ฝั่งนี้ด้วยนะ
อะไรปะอะไรปะ
อ่ะกูกล้องกล้องบ้านก่อนเสื้อเหลืองอ่ะกล้องบ้าน
ต้องยังไงค่ะ
อ่ะแพนมาฝั่งนี้นะ
พี่เต้ยกล้องนี้ค่ะพี่เต้ย พี่เต้ยหลบหน่อยค่ะ
พี่เต้ยครับพี่เต้ย โอเค
ขอรูปนึงนะครับขอรูปนึงแป๊บเดียวนะครับ